เดี๋ยวพ่อนี่ธาตุเทพเก้าบู ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุอากาศ เลย เอาซอย เอาไปก่อน
ถ่ายหยัง ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวเพียงก่อนไป ไป อยู่สลาเฮาล่ะ แต่ความแม่แล้ว ลูกหลานมีความคิดถึง แม้แต่หยาดน้ำลงเรือ เราก็ยังเคยกิน แต่ชีวิตหาไม่สูญสิ้นเหมือนก็คุณแม่เรา บัดนี้นะครับ ไม่ได้ดูแล้วเหมือนกับแม่เรานะครับ คุณแม่ไหม คน รักใครก็ไม่เหมือนลูก แต่ความเราใครจะเหมือน ใครจะคิดเหมือนใครนะครับ เหมือนเพลงเพื่อน ใครจะเหมือนของแม่เราไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครก็ตามนะครับ ไม่เหมือนแม่เรา ฝัน แต่ความของแม่นั้นไม่ได้เอาอีกแล้ว แม้แต่มือ ยังไม่ให้ลูกและหลาน ทุกสิ่งอย่างก็ไม่เอาอะไรแล้ว ถึงแม้คือสัมพันธ์ยับคุณเจ้านะครับ เหมือนเราอยู่กับหลานอีกแล้ว คืออะไร แต่ ดวงใจของลูก ทุกคนแล้ว แบมือ
เบื้องหลังแน่ เบื้องหลังแน่
อันนี้นะ
เราจะทำก็ไอ้เส้นเราจะเลย
ได้เอาหนามมาบ่ เอาหนามมาบ่
เข้าแน่กูจะแดงมึง